นะคะเป็นเรื่องของการใช้กล้อง แล้วก็ การทำแอนิเมชันเดิน แล้วก็ render เนาะ ซึ่งก็ 3 อย่างนี้ที่ request มานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบาย ในรูปแบบของ production นะคะ ของการทำแอนิเมชันเนาะที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากทำให้มันมีขั้นตอนเนาะ อย่างแรกเลยคือ ซ้ายมือเนี่ย เราจะใส่ storyboard เข้าไปนะคะ แล้วก็ เราจะทำตาราง list รายการเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีโมเดล โมเดลเนี่ยรวมทั้ง rigging ด้วย นะ ก็คือเตรียมโมเดลให้ครบ ครบหรือยังอะไรเงี้ย เราก็จะเช็คนะคะ แล้วก็ layout layout ก็คือการวางมุมกล้อง การใส่มุมกล้องต่างๆ ก็คือเหมือนเป็นการเซต อันนี้คือตัวอย่าง layout เซตกล้องเอาไว้ล่วงหน้า เนาะว่ามีทั้งหมดกี่วินาที กี่เฟรมนั่นเองนะคะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นเลขช็อต เลขช็อตนี้ก็ เราก็จะใส่ตาม location เนาะ อย่างเช่น location นี้อยู่ภายในบ้าน เราก็จะใส่เป็น sequence นะคะ อันนี้ก็คือ สถานที่หนึ่ง เราก็จะใส่ sequence เข้าไป อันนี้คือเลขช็อตนะคะ อันนี้คือเราอธิบายในกลุ่มที่เรียน 2D animation ไปเนาะ ก็ สำหรับกลุ่ม นิสิตทั้งหมดเนี่ยก็ อาจจะเขียนให้ตัวเองเข้าใจก็ได้เนาะ ไม่ถึงกับว่า จะต้องมาเขียนละเอียดเท่าของอาจารย์นะคะ ต่อมาก็เราก็จะมี list รายการ anim ก็คือ animate นั่นเองเนาะ หลังจากที่เรา rig เสร็จ เราวาง layout เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะไป animate แล้วต่อมาก็จะเป็น matte paint นะคะ matte paint ก็คือฉากหลัง ฉากหลังระยะไกลเนี่ย เราจะใช้การ paint นะคะ เข้ามาช่วยเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะคะ มี animate เสร็จเนี่ย ก็ใส่พวก prop ต่างๆ เขาเรียกว่า set dressing นะคะ set dressing เนี่ยก็คือ เอา prop ต่างๆเนี่ยมาจัดวาง อย่างเช่น มีแก้วน้ำ มีโต๊ะ มี แจกันต้นไม้หรืออะไรพวกนี้นะคะ หรือกระถางต้นไม้อะไรเงี้ย ทุกอย่างจะอยู่ใน set dressing นะ แล้วก็ effect effect เนี่ยเราแล้วแต่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อาจจะใส่เสริมมาจากโปรแกรมอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็คือ lighting render ก็คือจัดแสง จัดแสงแล้วก็ render แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเอาไปตัดต่อ เอาไป composite นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า comp การตัดต่อเนี่ยก็คือการ composite เนี่ยก็คือ การจูนสีนะคะ ให้ช็อตนี้กับช็อตนี้สีใกล้เคียงกันนั่นเอง แล้วก็ปรับให้มันสวยงามเขาเรียกว่า composite เนาะ ก็ถ้าคุณทำได้ครบตามขั้นตอนเนี้ยงานของคุณจะ perfect แน่นอนนะคะ ก็อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ ก็คืออธิบายให้ฟังเฉยๆ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทีนี้เรามาดูช็อตที่อาจารย์จะทำนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าจะจัดมุมกล้องทำยังไงนะคะ แล้วก็ animate เดินเนาะ อาจารย์มี sequence นี้ที่ต้องทำนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็เดินเนาะ ก็คือทั้งหมดเนี่ย sequence เดียวกัน เนี่ย อันนี้คือ sequence เดียวกัน แล้วก็เดินขึ้นไปบน JD นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้ดูหนึ่งช็อตเนาะ ซึ่งเป็นช็อตวางมุมกล้องแล้วกันนะคะ เริ่มต้นเนี่ย อย่างแรกเลยคือตารางเนาะ ดูตามตารางเลย โมเดลมีอะไรบ้าง เราต้องเอาโมเดลหลักมาใช้ก่อนนะคะ แล้วก็นับด้วยว่าทั้งหมดมันมีกี่ตัวเนาะ ใน scene เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัว เราก็ต้องปั้นให้ครบนะคะ อันไหนที่มันไม่เคลื่อนไหวเนี่ย เรามีหลายโปรแกรมมากเลยในการทำโมเดลนะคะ มีทั้ง โปรแกรม nomad เนาะ มีทั้ง การใช้ AI generate นะคะ เพื่อให้ได้ออกมาเป็นโมเดลเลย ที่เป็นโมเดล fix เฉพาะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เอา AI มาช่วยทำอะไรได้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูในช็อตที่เรา mark เอาไว้เนาะ เราต้องการจะ mark มุมกล้องช็อตนี้นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่วินาที ซึ่งเราอะตัดเป็นคลิปเอาไว้นะคะ โมเดลเนี่ยเราก็สร้างเป็นโฟลเดอร์โมเดลนะคะ ก็มี prop มี location มี character นะคะ แล้วก็ layout ก็คือจัดเป็นโฟลเดอร์ layout เนาะ edit ก็คือตัดต่อนั่นเองนะคะ เราก็มาไล่ดูว่าอันไหนเป็น ตัวล่าสุด พวกนี้จะเป็นการวาง layout ทั้งหมดเพื่อ fix นะคะว่า เวลาต่างๆเนี่ย มันเป็นยังไง มันทั้งหมดกี่เฟรมนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะ advance ไปเนาะ ให้คุณกะเอาแล้วกันนะว่าแต่ละช็อตเนี่ยคุณต้องการกี่วินาที ดูซีนนี้นะคะ ซีนนี้ เราใช้ Quick Time ในการ jog เฟรมนะอันนี้คือเริ่มจากเฟรมที่1นะคะ มีทั้งหมด 120 เฟรมนะคะ ถ้าใครอยากลองใส่ตัวเลขแบบอาจารย์เนี่ยก็ ดูในคลิปใน YouTube ที่อาจารย์ทำไว้เนาะ มันจะมี การใส่ time code ใน Premiere Pro นะคะ เรามาเซตก่อน 120 เฟรมนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ย เราจะมีซีนเปล่าๆเนาะ แล้วก็เราจะเอา character เข้ามาก่อน ถ้าเราใช้การ import นะคะ ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะลบได้ แต่ถ้าเราใช้การ reference ตัวนี้นะคะ reference editor Model Character เนี่ยจะลบไม่ได้ แล้วสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆเนาะ ก็คือกลับไปที่ไฟล์เก่า แล้วก็อัปเดตได้เรื่อยๆ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามเปลี่ยนเครื่อง ถ้าคุณเปลี่ยนเครื่องทำงาน คุณจะต้องเซฟไปทั้งหมดทั้งโปรเจกต์นะคะ ไม่งั้นนะมันหาไฟล์ไม่เจอ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ นี่ก็มาใส่ตัวเลขตรงนี้ 120 enter แล้วก็ขยาย เพื่อให้เต็มหลอด 120 ขยายเพื่อให้เต็มหลอด 120 นะคะ แล้วก็คราวนี้ก็ reference เข้ามาทั้งหมดเลย reference มาหมดเลยก็ดีเนาะไปที่ตัวเพชรที่เป็นเครื่องหมายบวก เอา character เข้ามาก่อน สำคัญเลยนะคะ ก็คือว่า character มันสเกลไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา rig แล้วอะเราจะต้องเช็คสเกลก่อนเนาะว่าถ้ามีหลาย ๆ ตัว ตัวมันเล็กมันใหญ่ขนาดไหน ต้องเอามาเช็คก่อน เราจะเลือกเฉพาะ rig hero มาใช้นั่นเองอันนี้คือตัวที่หนึ่งไหมมันจะมา reference มาแล้ว ถ้าเรากดปิด มันจะหายไป ถ้าเรากดติ๊กถูก มันจะกลับมา ข้อดีของอย่างเงี้ยก็คือว่าถ้าเกิดเราจัดฉาก ฉากไหนที่เราโฟกัส character ตัวเดียว เราต้องการจะลบตัวอื่นๆ ข้างนอกออก ให้เราปิดตัวนี้ได้เลย เครื่องมันจะเบาขึ้นนะคะลองกด 6 texture มาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมที่เราเคยอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนหน้าก็คือ คุณจะต้องสร้างกรุ๊ปสำหรับตัว character กรุ๊ปเดียวนะ มันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ ตรงที่มันมีแค่อันเดียว ต่อมา เราจะเอา location เข้ามานะคะใช้ create เหมือนกันเนาะอยู่ในโฟลเดอร์ location ปึ๊บมาแล้ว นี่คือ location นะคะ ที่อาจารย์ทำไว้เนาะ อันไหนที่มัน ไม่จำเป็นกับฉากนี้ก็เราสามารถขยับได้ แบบหลบมันไปก่อน หลบกล้องไปก่อน เราจะเอาซีนนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือโมเดลที่ เราใช้ AI ช่วย gen นะ gen ให้มันเป็นการ์ตูน ก็ บางอย่างก็เป็น prop ที่เราเอามาเสริมได้เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าเอามาใส่ทั้งหมดนะ อันนี้ก็คือปั้นเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ใช้โปรแกรม nomad ในการปั้นนะคะ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองเนาะ ก็นิสิตใช้ได้นะ ใช้ได้เป็นบางอันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เอามาโหลดมาทั้งหมดเลยนะ แบบนั้นก็คือเราก็จะให้คะแนนเฉพาะงานที่คุณปั้นเองเนาะ มันเช็คได้นะคะ โอเค ไฟล์ reference editor เนาะ เราสามารถลากแล้วก็ เอามาปล่อยไว้ข้างๆ outliner ก็ได้ อันนี้เราก็จะได้เป็นหน้าต่างที่ควบคุมได้ง่าย จากนั้นให้เราเซฟไฟล์นะคะ เป็น location เนาะ เอ้ย เป็น layout นะคะ save scene as แล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ layout สร้างโฟลเดอร์ layout สร้าง sequence เป็นชุด sequence ของเราก็จะเป็น EP 2 sequence 5 แล้วก็ช็อตที่เท่าไหร่ นะแล้วก็มาตั้งชื่อตรงนี้ EP 2 sequence 5 ตั้งผิด EP 2 sequence 5 ช็อต 1001 เซฟ ทีนี้ก็ เอา character ที่ออกบวชมาใส่ มาแล้ว ตัวนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวนะ เราก็เลยไม่ได้ rig แต่ว่าอาจจะต้องเอาไปเทียบกับ ตัวนี้สักนิดนึง เพื่อที่สเกลมันจะได้เท่ากัน คือคนคนเดียวกัน เราจะต้องวางโมเดลเนี่ยให้มันจมพื้นนิดนึง นะ อย่าให้มันลอยนะ ถ้าลอยเนี่ยจัดแสงมันจะมองเห็น ซีนนี้ มุมกล้องจะประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น ซีนที่ มีกษัตริย์ละโวนะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเครื่อง นู่นนี่นั่นตั้งอยู่เนาะแล้วก็มีคนกำลังทำศิลาจารึกด้วยนะคะ แล้วก็มีคนนั่งไหว้อยู่ เรามาดูเนาะว่าเราได้ครบหรือเปล่า เราจะใช้ Create Reference นะคะ นี่คือ Set Character ที่เราเตรียมเอาไว้ จะให้ดีก็คือเราต้อง set up ให้มันเป็นมุมกล้องไปด้วยเลยเนาะ ให้เรามาเลือก Layout ตรงนี้นะคะ วิธีการทำก็คือ คลิกขวาตรง Layout เลือกที่ Pan Split Top นะคะ มันจะได้3ช่อง ช่องแรกให้เราเอากล้องมาใส่ เราต้อง create ช่องแรกก่อน ให้คลิกซ้ายนะที่ช่องแรก แล้วก็ create camera เลือก camera กล้องมาแล้ว เรายังคลิกที่กล้องอยู่ จากนั้นให้เราเลือกอันนี้ ไปที่ panel นะ เลือก look dot selection นะคะ look dot selection ตัวนี้ก็คือเราจะเข้าไปสิงอยู่ในกล้องในซีนนี้ เราก็ถอยหลังออกมา จัดฉากเอาไว้ มุมนี้ก็คือประมาณนี้ ทีนี้ มันเล็งยาก มันจะต้องเป็น1280 คูณ 720 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเปิดตัวนี้ด้วย ที่เป็น สีฟ้า ปุ๊บ เนี่ย มันถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครจอใหญ่เนี่ย ต้องขยายออกตรงนี้ให้เห็นขอบมันด้วย ซีนนี้จะเป็นซีนหน้าตาประมาณนี้นะคะ T-pan split top เสร็จแล้วเนาะไปที่ panel เนี่ยค่ะ เลือก panel อีกรอบหนึ่ง เลือก Graph Editor กราฟมันก็จะมา ส่วนขวามือนี้เป็น Perspective นะคะ Panel Perspective กด 5 อันนี้กด 6 แล้วก็ไอ้ตรงโชว์เนี่ย ควรที่จะปิด เนี่ยค่ะ โชว์แค่นี้ 1 2 3 ก็ไปที่ none ก่อน แล้วก็ตอนเปิดกดโชว์เนี่ยให้เลือกตามนี้ เลือกตามอาจารย์เลยก็ได้ 3 อย่าง เลือก plane ด้วยก็ดีนะคะ plane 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 นี่ image plane แล้วก็กด 6 นะคะ แล้วก็ปิดไอตัว grid นี้ไปด้วยนะเสร็จแล้วก็เซฟ เวลาเซฟเซฟ2รอบ เซฟ1ครั้งแล้วก็ save scene as shot 1แล้วก็ underscore version 002 นะคะ